สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จันชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายหมอบ
สวัสดีครับ
เพลงใดมือเนี่ยเฮาเจอเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง
โอ้ คุณเลยมายกน้ำใส่ ทับค้อนกันมันหักแล้ว
ว่าสิบ่ออกดอกครับ
เฮ้ยยมแล้วมันก็เป็นอาจารย์ตัวนี้
ว่าสิบ่ออกดอกจานอันออก
ครับโอ้โหรู้คือขาเมียเนาะ
จานอันออกกามาก็เลย
พอดีครับผมก็หยุดพอดีมือนี่วันแม่
นะครับน้องไส้วันแม่ครับผม
ดีมาก
ครับก็เลยหยุดพอดี
อืม เพลงใดจานเฮามือเนี่ย
วันนี้ก็สิคิดว่าอากาศก็
ผมคืมเนาะ
จักสิเป็นใจจักสิบ่เป็นใจทางเที่ยก็แดดออกว่าหั่น
อืม เอาครับพี่น้องขออนุญาตครับผมมือเนี่ย ขออนุญาตบาดคำหาหาแซมพะเนียดก่อนครับผม
อัน อัน อันมื้อนี้สิไปแบบ
เก็บใบไม้ก่อนครับผมเก็บใบไม้ก่อน
รองเท้าหนังนะครับเด้อ
อืม
มื้อนี้ไปรองเท้าหนังนะครับเด้อ
จานอันเอานีเศร้า
ลงรถ
แมนปะ
เออนี่เช่า
จานอันเอานีเศร้า
นี่เช่า
น้องชัย
เจ้าสั้นครับผม
เจ้าสันครับผมผมเอาพงศิริมาคือเก่าครับช่วงนี้ครับพี่น้อง
อันอันเบิ่งคักๆนะครับอันลงรถมาเลยย่างตีนเป้าตัวนี้
ครับ โอ้ย
เกือบขาด
ใส่หมวก เพลงไหนก่อนเพลงไหนก่อนรถถังเพลงไหนก่อน
รถถังบอกโอ้มันก็
อืม
น่าจะมีส่วนเกี่ยวไทยคนแน่อย่างแน่ล่ะครับ
อืม
เดี๋ยวมื้อเช้าก็เริ่มสิเรียนคนอยู่มื้อเช้าเริ่มสิดิดทุกเที่ยมันดิดนิ้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกงอยู่เฮียนเฮาไปเปลี่ยนเนาะ
อืมเลิกมื้อเช้าวันทายทายขี่ออกหมดบ่เห็นขี่เจ้าของดิ้น
เอากงไปเปลี่ยนกัน เออ
มันก็เป็นจังซั่นนะ
นกมัน
นกมันอาจจะตื่นตื่นเจ้าของอยู่
มันต้องเอา มันต้องมีขี่ทิ้งไว้นำเนาะพี่เนาะ
อืม
บ่เห็นขี่เจ้าของทายออกมาได้ล่างออกอย่างดีบ่น่ะ
ว่านกมันจำมันจำกินเจ้าของนี่แหละ
มันจำมันจำเออมันจำอยู่ครับ
ตื่นมานี่เด่นมาซั่น
เอา อืม
มันก็เป็นจังซั่น
เอาครับมือนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องสิมันหรือว่ามัน
ครับอันนี้มื้อนี้เอาเอาเอา
เขาเอาของแท้ออกมาครับมือเนี่ย
เอาจวดคือเก่าล่ะสายจวดคือเก่าล่ะนี่
เพลงใดเฮามีอีหยังติดไปนงไปน่วมบ่
เอา
นี่
เอาแล้วแต่เอ็มร้อยเอ็มเลยก็ว่ากันไป
เอาแบบไหนสเลยร่วมสเลยตัวแรก
เลยร่วม
ร่วม ร่วมก็ได้ร่ว
<laughs>
ร่วมก็ได้ตัวแรกก็ได้
มก็ได้ เออ
เออ
จัดไปทั้งคู่เลย
เอ็มร้อยเออกูได้จัก อันใบหนึ่งใบแดงก็ได้
ไอ้นี
เออมื้อนี้มื้อนี้เอาของแก้วออกก็ได้มื้อนี้
่ เอ อ
เออ
วันนี้เขาเอาของแท้มาครับนี่เศร้าครับของแท้ครับนี่เศร้าพักไปโดนครับผม
บ่ขันในน้ำตอนนี้เศร้า นี่เศร้าบ่ขันในน้ำมื้อนี้พักโดนพักโดน
เออ เจอแล้วมือเนี่ย
อืม
เอาพี่น้องครับตามยาวๆนะครับพี่น้องขออนุญาตครับผมขออนุญาต
มื้อนี้ มื้อนี้พวกลีจะออกได้บ่เนาะบ่มีมื้อนั้นบ่มีตัวแย่งให้ซื้อก็เลยได้หลาย
เออ สามกุกขันโกกโกกอยู่พุ่น มีเช่านกรวมชิดตุ่มแล้วพี่น้อง ขึ้นหัวเสาครับผม เอาสองตัว หืม หืม เอาโอ้ เออคู่ยังสี่ตัวเท้า หืม เออ จังสันละนี่เศร้าจังสันละ โดดปั๊บมันต้น มีสองตัวครับพี่น้องอยู่หัวเสาตัวหนึ่งครับอยู่ข้างๆนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อืม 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 เอาครับรอเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วนซ้ายวนขวาอยู่ครับ เอ๊ะคือบ่คู่อ่ะนกปลาไหม เอา เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เต้นปั๊บพอหนึ่ง เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต้นพี่น้อง ร้อยอีหลีครับผม เมียบเทียนได้วะ โอ้ ไปทางไหนสายหมอบไปทางไหนเนาะที่ไหนเนาะ โอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอานกไปทางไหนบุญเนี่ยครับ ฮะเอามาใส่
โอ้ยมาจะหาเกือบใส่
ติดแล้วเด้บักนี้เศร้าอ่ะ
ฮะจันแล้ววะ
เออไปเหี่ยวยังมา
โอ้ยได้ยินเสียงคู่อยู่
เกือบกับว่าใส่เอา
เกือบใส่บ่ได้ไปหาเกือบใส่อยู่
แต่ว่านกปลาบ่คู่อาจารย์
คู่เลยบ่
มีนี่แต่บอกเศร้าคู่อย่างเดียว
โอ้
โอ้บ่ได้ออกโดน
เอาละครับเอาละครับแต้มแรกมาแล้วครับ
เอาจริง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 นี่เนี่ยเอา
มาแล้วครับแต้มแรก
เอาแน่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 โอ้ยคือสมความคุยเดี๋ยวเอาแน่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 
โอ้ยนี่เศร้า โอกาสนี้ เอาแล้วครับเอาแล้ว
เออเอาเอาครับพูดละพูดละพูดละ พูดละงื้อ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 มือนั่นมาหน้าบูดอึ้งตึง
โอ้ยนี่ โอ้ผมเก่ง
มือนั่นมาหน้าบูดอึ้งตึงมือนี้ก็มาหาวแต่
เอาแล้วครับเอาแล้ว
นี่เดี๋ยวพงศิริ
มันแล้วครับ
พงศิริกับเจ้าสั้นสูนี่เศร้าได้บ่น้อมือนี่
เรียกบอกแล้วว่ามึงถึงหาที่ยังวะ
ดี
เออ
นับนับเบิ่งเลยดิ
เออนับเบิ่ง
ตับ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 เลยพี่น้องครับผม
เห็นนกบินออกพอดี
แต่ว่านกบ่คู่ครับผม
กู้เบิ่งเบิ่ง
เออบ่คู่ตัวผู้ตัวแม่เอามา
เอาเบิ่งเอาหมันก็ละ
มันคือเก่าครับผม มันคือเก่ามันแล้วมันแล้วมันแล้วนี่เศร้าบ่ได้ออกโดน
จัดก่อนหมู่เลย
จัดก่อนหมู่เลยครับผม
เบิ่งช่วงแล้วไอ้ไอ้สองใบแดงที่ไปเสียเสีย <laughs> สองใบแดงมาท่านมา
เออล่ะ
เอ้ย
คุยแต่เนาะ
เอ้ย
เอาเบิ่งตัวตนพี่น้อง
อ๋อถือผู้งามเลยจานนกคูแล้ว
เฮ้ย โอ้อึกอึกเลยวะแมนแมนครับนกคู
งามงาม
เอ้ยสวยเถอะ
ปาด
นกนกป้านี่ผมเคยได้ไปตอนนั้นน่ะเป็นเฉลยของหมองนั้นมันมีอ่างด้วยครับอ่างสามค่ำครับผม
ว้านะปีกไหมจาน
บอกที่ผมตั้งซื้อนกผมบอกสองอ่าง
จำมึงนะปีก
เฮ้ย
ว้า
โอ้ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้น่ะแต่ว่าอู้อูกอยู่ตัวนับปีกไหม
ตัวผู้ครับตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อูกเลย
นับปีกไหม
หมานหมานไปไปไปเอาของหุ้มห้องปลด
มามา ผมเอานี่เศร้าลงเลยได้ป่ะนี่เด้อ
ไป ฮะ
นี่เศร้าลงแล้วถามมูกัน มันสิเกิดมันจะล่ำหนาเขา
ขี่ใส่หัวจังหวะดูสิเศร้า
ไม่ ไม่มาในเศร้าที่ล่ำหนาเขาบดจังหวะ
เออ มาแล้วมาแล้วนี่เศร้ามาแล้วที่ไหนครับหลังจาก
มาแล้วครับมาแล้วกลับมาแล้วครับนี่เศร้า
หลังจากผมไปรักษาครับผม
หลังจากรักษา กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนี่เศร้ากลับมาแล้วครับ
อืมกลับมาแล้วครับ นั่นนะครับนกมันต้องเล่นใจเย็นๆน้ำป่วยกับรักษาพี่น้อง เนาะครับเนาะโอ้แต่ว่าเสลยเนี่ยตัวผู้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนใกล้ๆพี่น้อง ตัวผู้ห้องอึกๆเลยครับ
เดี๋ยวเราครับเจอแล
แต่ว่าบ่คู่ผ้มเบิ่งอยู่บ่คู่ครับ
ว ทำ
นั่งเบิ่งอยู่
ทำคุยดีกันจัน
พี่น้อง
ทำคุยดีกัน
เอา
ที่บุรุม
เอา
นี่อ๋อ
เอามาเบิ่งพี่น้องเบิ่งตัวตนดู
จน
นี่พี่น้องเอา
อ๋อเจ้า
เอานี่เศร้าเอา
อ๋อเจ้า
เอา
อ๋ออ๋อ
อึกอื้อ
อ๋อจิกมันเอออ๋ออ๋อ
อื้อวู้ วู้
อ๋อเอามันเอามัน
วู้ วู้
เอามันจิกเออจิกเอา
เฮ้ยนี่เศร้าเอ้ย
เอา
อึก
จิกเอา
อื้อ
เอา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 อยากเชือกเอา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 
อื้อ โอ้ โอ้พูดพูดพูดไม่ได้ออกโดนอ่ะ
โอ้เอา
อื้อ อื้ออื้อ
เอา
อื้อ
เอา
อื้อ
อืมเอา
โอ้ใจหลายแต่ว่า
เอา เอา
พอเราใส่เรือมาเบิ่งดู
เอาเอาเอาจังหวะเอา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 
นี่ เอา เอาโอ้ใจหลายเดาค้อนยาเนี่ย
โอ้มันแห้งก่อนแล้วเนาะ เอา เอา
อืม
เอา เอา
เอาเอาเอาพอแล้วพอแล้วมาใส่เบิ่งตัวตนดู เอาไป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 
งามอยู่จัน ปีก
ไปเอานก
อุ้ยปีกไหมเอาจับดีๆจะให้รุดมาอีกดิเปิดขาดินี่
เบิ่งพี่น้องครับ อืม เบิ่งพี่น้องครับเดี๋ยว
โอ้นับปีกไหม
ไปเบิ่งสนับปีกดูพี่น้องเบิ่งเบิ่งคักๆดู เบิ่งครับพี่น้องตัวผู้ครับผม
มึงนับปีกครับ มึงนับปีก
อืม
เนี่ยปีกหน่อยหน่อยที่ที่
เออหน่อยที่ที่ครับพี่น้อง
หน่อยที่ครับ ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ห้องอูกนี่
เอาโอเคครับตามต่อพี่น้องครับผมมาแล้วมาแล้วนี่เศร้ามาแล้ว
เอาตามต่อตามต่อมาแล้วครับ ไม่แรกครับไม่แรก
ตี บ่เต้นโซ่จังหวะเด้
ดอกเดียว
แต่ตะละละแต่ตะละละแต่ตะละละแต่ โอ้
อ๋อ
ย
อ๋อ
ถึงใจครับถึงใจครับ มือนั่นหนาบูดอึ้งตึงพี่น้องเอ้ยมือผมได้หกแต้มมานะ
ถุงเดียวถุงเดียว มันนั่นมันมันมีตัวใดหยาดมันซื้อดอก
ดี
เออ
เอาเอาครับตามเบิ้งครับพี่น้องตามเบิ้งครับ
มันมีตัว มือนี้ไม่ตัว เบิ่งมือนี้มีตัวหยาดแล้วมันสิปากออกบ่ดี
พี่น้องครับผม พงศิริผมอยู่ไกลๆเบิ่งครับพี่น้อง ครับนกเพิ่งจะตีตะไลมาต้นเนี่ยครับผม ลองเบิ้งพี่น้องสิดึงได้บ่ครับ ผมสิดึงได้บ่นี่เศร้าน้ำไปแล้วครับหนึ่งแต้ม ต้องใช้กับเข่าข้างในเนี่ยครับผมนาทีรุ่นนกอยู่ข้างในครับ นะครับ นี่ วันนี้เจ้าผู้โทครับดอนนี่เจ้าผู้โทพี่น้อง ดอนนี่เจ้าผู้โทครับ อืม ไปหาบอกนั่นเนี่ยก็ยังเนี่ยเนี่ยครับตัวนี้ อืม ไปหาบอกพงสีดีเบิ่งก่อนดูครับยุยกายครับเอารุ่นต่อไปพี่น้องครับพี่น้องบ่ออกเลยครับที่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอานกลงก่อนครับ ย้ายเข้าในครับผม จากนั้นก็ กำลังจะเอานกลงนะครับผม เอาตามเบิ้งพี่น้อง เข้าในก่อนครับที่นี่ ตามเบิ้งครับมีหมายเด็ดๆครับมื้อนี้ มีเศร้าขันกากาก หืมถึงสองกุกแล้ว
สองกุกเจอสองกุกบ่ มีเจ้าสองกุกคือกันนี่
อืม ของแท้แท้นี่เศร้านี่ คือของแท้เลยวะ
นี่
นี่เศร้า
นี่แกก็เฮ็ดไว้พอได้เต้นซื่อ
ตี
เออพอได้เต้นไม่แรกละ
ไม่สองไม่สามว่าขันเด้อ
ไม่สองไม่สามนอนเว้นแล้ว บัดนี้ <laughs> สไตล์แกเป็นจังซั่น
ว่าขันเนี่ย
อืม
ฟงสีดีฟังทางนี้พี่น้อง เจ้าสั้นอยู่ข้างในพูนครับ มีเศร้าอยู่ฟังทางนี้ครับพี่น้อง ไหน จอบนกอีกแล้วพี่น้อง สายจอบ
โอ้จอบดีเลย
นะ
เห็นอยู่ดอกมาจองปองนี่ก็ได้
จับดีวะ
เออมาจองปองนี่ก็ได้ บ่บ่ต้องไปตากแดดดอกนี่นี่ห่มนี่ก็มีซองเออนั่นละนั่งซองมึงเออนั่นละนั่งซองหันก็ได้ นั่นละนั่นละมองซองเออเห็นคือกัน น้ำใสไฟไปนั่น <laughs> ซองน้ำใสไฟไปก็ได้ดอกย่างหลายเกือบสิขาดก็ทั้งนี้แหละ
บื้อ
ย่างหลายเกือบสิขาด
เอาบุกรถเอ้ยบุกรถถังเอา กงไปเปลี่ยนเนาะเฮ้ยเนาะ
เดี๋ยว
เอากงไปเอากงอยู่บ้านเฮาไปเปลี่ยนเบิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนกันก็ได้
อืม
เปลี่ยนกงกันก็ได้
มันมันมีกรงแบบนั้นอยู่หน้าบ้านนี่ กรงใหญ่ สลับกันก็ได้ บักกันมันนิ่งกว่า
ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต้นนี่ก็ต้นเลย เอ้ยว้าอยู่น่ะ
<laughs>
วันอยู่คนละโคกยังวะ
โอ้คนละโคกวะเนี่ย
ตีเสายังไง
นกกออยู่นี่มันขึ้นนี่ขึ้นขึ้น
ไอ้หมาอยู่นี่
กันหัวนี่แล้วหัวไปขึ้นพุ่นนี่ขึ้นเสานี่แล้วก็เลี้ยวเนาะ
ไม่ใช่
โอ้นน่ะ
หางสีฟ้าไว้แต่
หางจีป่าอยู่ไกลพุ่นแม่พุ่นสามต้นพุ่นน่ะ
โอ้โห เจ้าสั้นอยู่ไกลพี่น้องพุ่น
เอา
ครับอยู่พุ่น
ดึงไปก็เจอเจอไปหาในเช่าพุ่นละ
นกอยู่นี่ครับ สองสามพุ่นอยู่พุ่นพี่น้อง
เอาในเช่าดินด้วยในเช่าดินด้วย
เอาลุ้นกันยาวๆครับพี่น้อง นี่ นี่สิ เดี๋ยวสิโดดก่อน สามคู่หรือสอง อืม
มึงบ่แพงนะเว้ยมึงบ่แพงนะเว้ย
สั้นซับแล้ว
เอ้าขึ้นหัวเสาแล้วเว้ย
เรียบร้อย
หัวเช้าหัวเช้าหัวเช้า
หัวเสาแล้ว
หัวเสาแล้วครับหัวเสาแล้วพี่น้อง
เช้านาพะเนียดเด้อ
คู่แล้วนกปลาคู่
นกปลากับคู่ครับโอ้มันโดนตัวนกตัวนี้ส่วนที่ขึ้น
ฟังฟังฟัง
สู่กันครับเจ้าสั้นแล้วครับผม
มันได้ใจเอ้ยเหยียบล้อ
เรียบร้อย
จึงจึง
ไอ้พี่อัน
เอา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  เอาเอา เอาครับสายจอบเจอสายย้อนแล้วมือไหน โอ
จากรุ่นมาโดนครับรุ่นมาโดน
้ เออ
กูแพงมาเลย
เอาครับไปเบิ้งตัวตนพี่น้องไปเบิ้งตัวตนครับผมไอ้จอบเจอสายย้อนครับมือเนี่ยน้องไส้กับจอบดีดีอ้วละอ้วละอ้วละ นั่นนั่นนะนั่นนะ นี่แหละครับความมวลนะพี่น้องเนาะพอได้คลายเครียดครับผม มันได้รุ่นเนาะครับ รุ่น เออพอแต่รุ่นปุ๊บนกเหยียบปั๊บ
นี่เจ้าเดียวขึ้น
ครับ
ปล่อยน้องขึ้น
ปล่อยน้องเอาขึ้นครับมันเพื่อว่าข้างๆมันไก่กันมันกับนกมันก็ดึงกันเนาะพี่น้อง
นี่เจ้าได้แต้มหนึงแล้วมื้อเช้านี่
เออห้วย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 พี่น้อง
ปล่อย
อืมอืม เจ้าฟงสิดีก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับแต่ว่าขันปล่อยไปละ
พงสี เดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ปล่อยพงสีได้บัดนี้เด้อ
บ่ บ่มีปัญหา
โอ้
เอาไปเลย
ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับยางแบบโอ
เออยิ้มยิ้มนะครับยิ้ม
้ยางจกจกไปแล้วครับยิ้มแล้วครับ
โอ้ยตาเลี่ยงครับนกตัวนี้ตาเลี่ยงอยู่
โอ้นกง่ายง่าย
เออให้ครับดึงโดนครับ
ดึงก็จะเขา
ดึงโดนแล้วที่นี่มีนกมีนกมารวมปั๊บ
มีมีเสียง
ครับมีมารวมปั๊บมันเลยขึ้นเลยที่น่ะ
กลาง มีเสียงหน่อย
เออ
ว่าเสียงหน่อยบ่
มาลงมาน้องชัย
เสียงใหญ่ครับตัวเสียงใหญ่ตัวเสียงใหญ่
บ่มันใหญ่ดอกมันกลาง
อืม
เออเสียงกลางไปใหญ่
เสียงกลางครับผม
คู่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 กลางเสียงกลางไปใหญ่เสียงหน่อยญี่ปุ่นไปเสียงหน่อยเขาดีใจเว้ย
เสียงกลาง เอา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 
เนี่ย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 โอ้ยเนี่ย เนี่ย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 เอาแต่ว่า
อ๋อมาแล้วครับมาแล้ว
หวานแล้วครับพี่น้อง
พาด
เป็นยัง
อีพ่อยแม่เอ้ยไล่แม่
ว้า
เป้
ตัวตัวครับผม
ว
า
เบิ่งสนับปีกด้วยพี่น้อง
ว้าวตุ๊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  สวยข้อก็ดีชนะปีกไหม
โอ้เสียงเสียงกลางเสียงกลางไปไง
ปาดตุ๊ตุ๊ตุ๊
ป๊อดแข็งไง
ปาด แข้งไหม
ป๊อดแข็ง
ชนะปีกไหม
ไปไปไป
ปาดไปไปไปปาดโตใหญ่ปานใดแต่ว่าแห่งชนะปีกไหม
ไปไปไป ไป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 
พวกนี้ชนะปีก
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนน้ำกันพี่น้อง หืม บุ้ย กองเสียแม่คือได้ดีแล้ววะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
หมานแต้มสองพี่น้อง นกมันจอบตะโดนแล้วนกตัวเนี้ยมันจอบบอกสั้นตะโดนแล้ว
คุณรัว อ๋อแข่งไหม ที่พอเนี่ยแข่ง
อืม
แต่คน บัว
มันจอบเลยนกตัวนั้นมารวมมันก็เลยหายมันก็เลยขึ้นตีตีเขาเด้
โอ้ย
โอ
สั่น้เลย
เป็นหยัง
ปีกบาท
โอ้ยบ่มีปัญหา ไอ้นั่นบาดซื้อไอ้ตะไคร้มันถากซื้อ โอ้โหโหสั้นโอ้โหคือจู่จ้าใส่
อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยววะ
เขาแต่ว่า
ปีโอ้มันคือหัวแท้
หืม
ปวดออกก่อนท่านเอ้ย
คือโหดแต่ว่า ตาสวดสวดแต่ว่าเอ้า
ยังก็บอกกันติดตะไคร้
ของงามไหม
ดึงคายขึ้นเลยดึงคายขึ้นเออดึงออกที่เนี่ย
ไปอยู่
ดึงออกเลยนกอ่ะ ดึงออกเลยไม่มีปัญหา
เที่ยวมันสิไง
อืม
อืมเสียสิเนี่ย ว่าที่ไงได้ปวดไง เข้าไปยังไง
ที่ตรงนี้เดี๋ยว
นี่ดิเออเอา
อืมเอาที่นี่
เอาทำไมคู่ได้
อ๋ออ๋อ
อืม
เดี๋ยวไปเลยอ๋อ
อืม
อ๋อจิกจิกจิกมัน
อืมโอ้
จิกจิก
อืม อืม
อืออ๋อ
อืม
อ๋อ
อืม
อ๋อจิกจิกจิกเอาปีปีเอาปีเอาปีปีเออเอาเอาเอา
อืม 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 อืม
เอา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 ตกก้อนนะมึงตกก้อนนะ
อืม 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 ตบโอ้โอ้
เอาแล้วมึงแล้ววะแล้วไป
เอ
แล้วยังเอาแล้วแต่ตกก้อน
อ เอเฮ้ย
ว้าวไม่สบาย เอา
นี่เลย
โอ้เจ็ดแล้วโอ
กูอ่ะมันมีกู
โอ้
เออ
ใส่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 
โอ้
ใส่มาดู
งามงาม
งามงามอยู่ครับใส่เขาแข็งมาเบิ่งเลย
กูไปไป
เบิ่งทับปีก ปีก เบิ่งทับปีก
กู กูโกโก้ด้วย
เบิ่ง
อืม
กู
เบิ่งทับปีกทับปีก
กูย่อมที่ไหน
ทับปีกงามครับ
ใส่แข็งเด้อ มันแข็งเด้อ
แข้งใหญ่แดงดีครับ
เออโอ้แข็งไหมพี่น้องแดงจึ้งครึ่งว่ะ
แข้งใหญ่แดงดีครับแดงแข้งใหญ่แดงแดงครับ
แข็งแดงแดงครับ
แดงครับอีหลีแดงก้ามปูแดง
โอ้แข็งแข็งแข็งคือใหญ่แต่ว่า
มัน แดงก้ามปูที่ว่าโดนถือไฟไหม
อืม เอาครับเนี่ยพี่น้องสภาพไม้ครับผมทงหน้าครับผม
มันเดี๋ยว
มีทงหน้ามีคล้องเนาะครับ
ไงบัด
คล้ายๆแบบ นี่ครับทงหน้าสองฝั่งเนาะครับคล้องเข่าเหลืองครับนกมันเลยหวงเข่าพี่น้อง สภาพไม้ครับ เอามาแล้วครับผมมาแล้วสองแต้มครับพี่น้องเอาตามต่อพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอา กระพงที่ดีเอาลงก่อนครับผม นกโซนนี่บ่บ่บ่นั่นเลยครับเพราะว่ามีเด็กน้อยเล่นอยู่นั่น โอเคครับตามต่อพี่น้อง